คอ มาเป็นงูก็มาฆ่าตัดคอมาเป็นงูก็ฆ่าอีกทีนี้ก็กลัวจะฆ่าอีกภาพนั้นจังๆเลย พอแม่มาจับก็ดิ้นร้องไห้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ แม่ของแม่คุณยายเอาไปเลี้ยงก็พออยู่ได้ พอโตมาหน่อย ก็บอกยายบอกตาว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่จะไปบวช เบื่อหน่ายโทษทุกข์แห่งการเกิดการตายในวัฏสงสารนี้ ก็ไปบวชเจริญสมาธิภาวนาสมถะวิปัสสนาสุดท้ายทำอาสวะสิ้นไป เมื่อถึงตรงนั้นก็ไม่มีการเกิดไม่มีการตายหมดญาณ หมดญาณหมดความอาลัยอาวรณ์หมดความ รักความชังหมดบุญหมดบาป เพราะฉะนั้น เมื่อเรายังมีญาณอยู่นี่ท่านก็เลยให้เราสกัดกั้นญาณชั่ว คืออย่าทำบาป อย่างวันนี้เป็นวันพระนะวันสิบห้าค่ำนี่นะ ทางภาคอีสานแต่ก่อนโบราณจะเรียกว่า มื้อค่ำ มื้อค่ำก็มาจากคำว่ามื้อขาล่ำค่ำแขก วันนี้ทำบาปน้อยจะบาปมากเพราะท้าวจตุโลกบาลจะได้พบได้เห็นเต็มตา ถ้าหากทำ